ดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนเมษายนนะครับก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ครับสำหรับท่านใดอยากได้ใบดวงนางฟ้าหรือต้องการจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์จะมีการเปิดสอนในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถสมัครเรียนได้หรือจะลงเรียนย้อนหลังก็ได้นะครับยังไงฝากกดติดตามช anel โหราพญายักษ์ด้วยนะครับช่องนี้จะเป็นช่องที่พยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือนครับอยากรู้ว่านะครับภายภาคหน้าเป็นอย่างไรต้องติดตามช anel โหราพญายักษ์ครับเราไปที่ด้านจิตใจและสถานการณ์รอบข้างครับในเดือนนี้จะมีดาวสำคัญย้ายถึง 3-4 ดวงด้วยกันนะครับอย่างที่ 1 คือในช่วงนี้ดาวพุธครับจะโคจรถอยหลังและอยู่ในภพวินาศไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะครับท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือพูดจาไม่คิดนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้พยายามคิดก่อนพูดนานๆสักนิดนึงอย่าปากไวเพราะว่าจะทำให้ทะเลาะกับคนรอบข้างครับและตัวดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะมีการย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศในช่วงวันที่ 23 เมษายนเพราะฉะนั้นถ้าจะมีอะไรที่สำคัญต้องตัดสินใจแนะนำเป็นช่วงวันที่ 16 จนถึงวันที่ 23 เมษายนเพราะว่าวันที่ 16 ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติและวันที่ 23 นั้นอังคารนั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นก็จะต้องอะไรครับตัดสินใจก่อนวันที่ 23 นะครับ เริ่มมาวันที่ 1 เมษายนดาวประจำตัวคือดาวอังคารอยู่กับดาวศุกร์และดาวเสาร์นะครับทำให้เป็นช่วงที่หาเงินง่ายและนะครับท่านก็จะมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการงานมากเป็นพิเศษและในช่วงนี้ทั้งเดือนเลยไม่ว่าจะทำอะไรนะครับจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษเรียกว่าถ้าติดขัดมีปัญหาปรึกษาเพศตรงข้ามได้เลยครับหลังจากนั้นวันที่ 2 เมษาครับดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศเหลืออังคารกับเสาร์ซึ่งโบราณท่านว่าเวลาอังคารกับเสาร์นั้นอยู่ด้วยการทำอะไรแล้วจะเสมอตัวแต่อาจารย์มองว่าช่วงนี้ดาวเสาร์โคจรให้คุณครับดาวเสาร์นั้นเสวยวรโคตมะนวางเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนหรือทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ดาวเสาร์ไม่ให้โทษเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นช่วงดีช่วงหนึ่งนะครับจนถึงวันที่ 23 เมษายนที่ดาวอังคารย้ายและดาวเสาร์นั้นออกจากนะครับนวางวรโคตมะนวางก็มีอะไรถ้าต้องมีการตัดสินใจก็พยายามตัดสินใจในช่วงนั้นละกันครับและหลังจากวันที่ 13 เมษายนครับดาวอาทิตย์จะย้ายราศีมาทับตัวดาวอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่แปลว่ารายได้เสริมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีเมกะโปรเจกต์ใหม่ๆใหญ่ๆเกิดขึ้นกับท่านนะครับแสดงว่าในช่วงนี้จะมีรายได้เสริมหรือใครที่รอที่จะมีทายาทอยู่ก็จะมีเกณฑ์มีทายาทในช่วงนี้จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆรวมไปถึงอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้ทำตำแหน่งงานอะไรใหม่ๆในช่วงดังกล่าวครับและด้วยความที่ ดาวในช่วงนี้เดินค่อนข้างเร็วมีดาวพุธดวงเดียวที่โคจรถอยหลังหลังจากวันที่ 16 เมษายนดาวพุธนั้นก็กลับมาเดินเป็นปกติแต่ยังคงอยู่กับนะครับดาวราหูและดาวศุกร์อยู่หลังจากนั้นครับวันที่ 23 เมษายนดาวอังคารครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศถือว่าดาวอังคารที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศตรงนี้นะครับก็จะเป็นพินทุบาทพอเป็นพินทุบาทแบบนี้เราก็จะแนะนำให้คนลัคนาราศีเมษนั้นไม่ตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ไม่ลงทุนอะไรในช่วงนี้และอังคารจะอยู่แบบนี้เป็นพินทุบาทแบบนี้ไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนด้วยกันนะครับหลังจากนั้นวันที่ 27 เมษายนด้านการเงินเริ่มกลับมาดีขึ้นครับดาวศุกร์โคจรทับตัวครับและในวันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสย้ายราศีซึ่งดาวพฤหัสเองนอกจากจะเป็นดาวศุภะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษควรจะไปทำบุญตามศาสนาที่ตัวเองนับถือหรือความเชื่อที่ตัวเองมีแต่ถ้าท่านเป็นชาวพุทธเหมือนอาจารย์นะครับก็สามารถไปร่วมทำบุญได้นะครับในช anel ของอาจารย์อาจารย์ลงไว้เดี๋ยวดูข้อความด้านบนคลิปของอาจารย์ได้เลยมีทั้งนะครับ ทำก่อสร้างเจดีย์แล้วก็ทำปูพื้นลานวัดนะครับท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถทำได้ถ้านึกอะไรไม่ออกแต่ถ้าอยากไปทำอะไรของท่านก็แล้วแต่ไม่ได้มีปัญหาครับ ทีนี้พอดาวพฤหัสย้ายราศีไปอยู่กับดาวมฤตยูนะครับดาวพฤหัสก็จะเลิกทับลัคนาแล้วนะครับและตัวดาวอังคารพอไปอยู่ในภพวินาศแน่นอนครับมันย่อมส่งผลด้านจิตใจคืออาจจะหงุดหงิดง่ายการตัดสินใจไม่ดีเท่าที่ควรมีความดื้อรั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจาก 23 เมษาไปแล้วไม่ควรตัดสินใจอะไรใหญ่ๆหรือถ้าใครจะรอย้ายงานเปลี่ยนงานถ้ามันไม่ทันในช่วง 23 เมษาก็รอไปช่วง วันที่ 2 มิถุนายนเพราะอังคารนั้นอยู่1ราศีใช้เวลาประมาณ 45 วันครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านจิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันบ้างนะครับด้านการเงินนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับสามารถโอนมาได้ที่เบอร์ PromptPay ครับเบอร์โทร 0934512345 ครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับทีนี้เรามาดูด้านการเงินกันนะครับก็แบ่งเป็นดาวรายได้หลักก็คือดาวศุกร์และดาวรายได้เสริมคือดาวอาทิตย์ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่2นั้นดาวศุกร์ครับโคจรอยู่ในภพลาภะแสดงว่าเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินเยอะจะมีเรื่องได้เงินได้ทองเกิดจากความสามารถของท่านและนะครับเป็นช่วงที่หาเงินง่ายเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเริ่มงานหรืออยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆที่ไม่เกี่ยวกับด้านเอกสารนะและไม่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลสามารถเริ่มได้ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่2เพราะว่าดาวพุธยังถอยหลังอยู่ถ้าจะไปเริ่มอะไรเกี่ยวกับด้านการสื่อสารไม่สามารถทำได้ครับตอนนี้ดาวพุธโคจรถอยหลังอยู่หลังจากนั้นวันที่2ดาวศุกร์ครับย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพวินาศแต่การย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพวินาศนั้นมันได้ตำแหน่งอุดอุดแปลว่าเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นอาจารย์กลับมองว่าในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะดาวศุกร์ก็ไปเจอกับดาวอาทิตย์เป็นดาวรายได้เสริมไปเจอกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวความสำเร็จพอไปเจออย่างเงี้ยมันก็ทำให้หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแต่อาจจะติดขัดเกี่ยวกับเรื่องนะครับเอกสารติดขัดเกี่ยวกับเรื่องคำพูดหรือลูกค้าอาจจะมีการเปลี่ยนใจง่ายเพราะฉะนั้นอาจจะมีความเหนื่อยในการปิดการขายในการ take order แต่เรื่องเงินอาจารย์ว่าสุดท้ายแล้วใน final ก็จะสามารถหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากเพราะดาวศุกร์กับดาวราหูนั้นอยู่ด้วยกันเพียงแต่ว่านะครับถ้าอาจารย์จะบอกว่าคนลัคนาราศีเมษนั้นมีเกณฑ์ถูกหวยในเดือนนี้ก็ไม่แปลกแต่อย่าเล่นจนเกินกำลังกำลังเราไหวที่2คู่ต่อเดือนก็ซื้อแค่นั้นอย่าไปซื้อที่10คู่20คู่ไม่ใช่พอบอกว่าจะถูกหวยแล้วมีเงินเดือนทั้งเงินเดือนเอาไปใช้หมดเลยไม่ได้นะครับและหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วนะครับลักษณะการเงินก็อาจจะมาจากการนำเข้าส่งออกมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือ มีรายได้เสริมรายได้ใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้และนะครับดาวศุกร์นั้นจะเริ่มเข้าราชาฤกษ์แปลว่าดีด้วยเยอะด้วยใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นอุดก็ถือว่าเยอะแล้วได้ราชาฤกษ์ยิ่งเยอะเข้าไปอีกในช่วงวันที่5จนถึงวันที่16เมษายนนะครับดาวศุกร์นั้นได้ราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ครับหลังจากวันที่13ดาวอาทิตย์ย้ายราศีทีนี้กลายเป็นว่ามีดาวได้อุด2ดวงครับคือดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาว รายได้เสริมพอดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุดแสดงว่าท่านก็จะมีอะไรครับมีอะไรใหม่ๆให้ทำมีการเริ่มต้นใหม่เช่นตำแหน่งงานใหม่รายได้ใหม่ๆหรือได้เริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ครับและหลังจากวันที่ 16 เมษายนดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติทีนี้จะทำอะไรจะเริ่มต้นทำอะไรก็สามารถทำได้แต่อย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบว่าไม่ควรจะเกินวันที่ 23 เมษายนนะครับทีนี้หลังจากตัวดาวอาทิตย์นั้นโคจรทับตัวแล้วก็ทำให้มีรายได้เสริมค่อนข้างดีแล้วก็เยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะลงทุนเกี่ยวกับด้าน รายได้เสริมอาจารย์มองว่าควรจะเว้นหลังจากวันที่ 17 เวลา 8 โมงเช้าจนถึงวันที่ 27 ถ้าเป็นตัวรายได้เสริมเพราะว่าดาวอาทิตย์เองจะเสวยทะลิโทเลิกท่านจะมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นใหม่สูงแต่ถ้าจะย้ายงานเริ่มงานใหม่มีแค่เงินเดือนอย่างเดียวนั้นช่วงนะครับดาวศุกร์ได้ราชาฤกษ์ก็เป็นวันที่ 5 จนถึงวันที่ 16 มันอาจจะดูย้อนแย้งแต่ก็แบ่งแล้วกันว่ากิจกรรมที่เราจะเริ่มนั้นเป็นอะไรถ้าเป็นรายได้เสริมควรจะเริ่มในช่วงที่ดาวอาทิตย์นั้นได้วรโคตมะนวางคือตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 17 เวลา 8 โมงเช้าแต่ถ้าเป็นเงินเดือนอย่างเดียวรายได้เป็นสลารี่อย่างเดียวก็จะเป็นในช่วงวันที่ 5 จนถึงวันที่ 16 ครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับด้วยความที่ดาวศุกร์นั้นเดินค่อนข้างเร็วนะครับในเดือนนี้หลังจากที่ดาวศุกร์นั้นเสวยสมโนฤกษ์แล้วนะขอโทษราชาฤกษ์แล้วหลังจากวันที่ 16 เป็นต้นไปดาวศุกร์นั้นจะเสวยสมโนฤกษ์การเสวยสมโนฤกษ์เนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวทรัพย์สินครับเพราะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์ได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้พระเครื่องนะครับได้ พระปิดตาได้พระนาคปกมาครอบครองในช่วงเดือนนี้นะครับและก็ดาวศุกร์นั้นจะดีมากๆเลยคือได้วรโคตมะนวางในช่วงวันที่ 24 เมษาจนถึงนะครับวันที่ 27 เมษาช่วงนั้นดาวศุกร์ได้นะครับวรโคตมานวางแสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์เลยครับได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้พระเครื่องดีๆเข้ามาครอบครองแล้วก็เป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณอาจจะเป็นนางกวักเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรลักษณะนี้ก็จะมีเข้ามาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกรรมเก่าวาสนาดีที่เคยทำไว้นะครับแต่การลงทุนนั้นจะหมดไปหลังจากวันที่ 23 เมษาครับหลังจาก 23 เมษา ดาวอังคารนั้นย้ายราศีเข้ามาเป็นพินทุบาททำให้ไม่ควรลงทุนทำอะไรแล้วก็นะครับไปอยู่กันกระจุกแบบนี้นะครับมันทำให้ท่านจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินการต่อรองการเจรจานั้นผิดพลาดไปหมดก็ต้องระวังนิดนึงแต่ด้วยความที่อังคารที่ย้ายไปในช่วงวันที่23นั้นเป็นเกษตรสลับเรือนคืออังคารอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสอยู่เรือนอังคารเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์มองว่ามันจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากเท่าไหร่หลังจากนั้นวันที่27ดาวศุกร์ย้ายราศีด้านการเงินเริ่มดีขึ้นครับเพราะไม่มีดาวอะไรโคจรอยู่ในภพอริมรณะวินาศครับและหลังจากนั้นวันที่30เมษา ดาวพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินดาวพฤหัสเป็นดาวศุภะและก็เป็นดาววินาศแสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีรายได้จากหน้าที่ตำแหน่งการงานหรือมีรายได้แบบไม่คาดฝันหรืออาจจะมีรายได้ลับๆเช่นช่วงก่อนดาวย้ายท่านแอบไปทำธุรกิจอะไรเล็กๆน้อยๆช่วงนี้มันเริ่มคืนทุนและมีรายได้นะครับและดาวอังคารเองอยู่กับดาวพุธและดาวราหูนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะมีลาภผลเงินทองเข้ามาแต่อย่าไปคาดหวังเยอะแต่อาจารย์แนะนำว่าในช่วงนี้ถ้าทำบุญสวดมนต์นะครับท่านจะมีลาภลอยเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นในช่วงกลางเดือนก็มีสิทธิ์ถูกหวยช่วงวันที่1พฤษภาก็มีสิทธิ์ถูกหวยนะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมษยังไงถูกและอย่าลืมส่งขนมมาให้กินบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรโคจรอยู่ในภพมรณะมีเพียงดาวจันทร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ให้ระวังในช่วงวันที่ 25 เมษายนเวลา 17.00 น.ไปจนถึงวันที่ 28 เวลาตี 2นะครับช่วงนั้นดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวพันธุจะโคจรอยู่ในภพมรณะครับทีนี้ดาวมรณะเองเป็นดาวอังคารในช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 2 ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศ โรคทางระบบทางเดินหายใจหรือตกจากที่สูงเช่นลื่นล้มตกบันไดตกต้นไม้อะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่ 2 ดาวศุกร์ย้ายราศีเหลือเพียงอังคารกับดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวอังคารกับดาวเสาร์นั้นจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปจนถึงวันที่ 23 อังคารพอเป็นดาวมรณะแต่ยังอยู่ในธาตุลมอยู่เพราะนั้นอย่างไรเสียยังก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจส่วนดาวเสาร์นั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นขาเข่าเพราะนั้นก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นขาเข่าและส่งกระแส นะครับไปจนถึงดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ 13 นะครับเมษาจนถึงวันที่ 23 เมษาคนลัคนาราศีเมษที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่มีเกณฑ์ผ่าตัดแต่เป็นการผ่าตัดแก้ไขให้ดีขึ้นอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ดาวอังคารเองนะครับจะเริ่มเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับในช่วงวันที่ 10 เมษาเป็นต้นไปเพราะนั้นช่วงนี้จะต้องระวังด้วยส่วนดาวพุธที่โคจรถอยหลังดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพอลิอลิแปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ถึงกับผ่าตัดปรากฏว่าดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังอยู่ในภพวินาศและอยู่ในราศีธาตุน้ำก็อยากให้ท่านนะครับระวังอุบัติเหตุจากทางน้ำนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นวันที่ 13 ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 16 ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติวันที่ 23 ดาวมรณะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศครับเนื่องจากมันเป็นดาวประจำตัวเนอะแล้วก็เป็นดาวมรณะด้วยทีนี้ต้องระวังอุบัติเหตุทางน้ำอย่างชัดเจนนะครับไม่ไปเล่นน้ำหรือถ้าจะไปจริงๆก็เอาแค่ตะตุ่มอย่าให้เลยหัวเข่าอันนี้อันที่1อันที่2นะครับไม่โดยสารทางเรือครับและอันที่3นะครับดาวศุกร์เป็นอวัยวะเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังให้ระวังผิวหนังดาวราหูเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจก็ยังต้องระวังระบบหายใจอยู่แต่เนี้ยอาจารย์ว่ามันจะเป็นเรื่องน้ำมูกละเพราะมันอยู่ในธาตุน้ำลมบวกน้ำต้องเป็นน้ำมูกนะครับหรือน้ำลายอะไรลักษณะนั้นและดาวพุธนะครับเป็นท้องก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อนด้วยเท่ากับว่านะครับหลังจากวันที่ 23 เมษายนที่ดาวอังคารย้ายจะต้องระวังเยอะหน่อยแล้วก็นะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังเยอะๆหน่อยครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 27 ดาวศุกร์ย้ายแล้วก็ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์อยากให้นะครับห้อยพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือติดคอติดตัวไว้หน่อยถ้าเป็นสุภาพสตรีอาจจะเหน็บกับยกทรงก็ได้อะไรลักษณะนั้นเพราะเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็วันที่ 30 พฤหัสย้ายราศีอย่าลืมนะครับว่าพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศพอดาวเจ้าเรือนวินาศย้ายออกจากตัวซึ่งทับตัวมาแล้ว1ปีเนี่ยอย่างไรเสียมันก็มีเอฟเฟกต์ก็ไปทำบุญตามศาสนาของท่านแต่ถ้าเป็นชาวพุทธก็แนะนำให้ซื้อปลาหน้าเขียงหรือว่านะครับถวายสังฆทานวิหารทานอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง นะครับสุขภาพทีนี้เรามาอยู่ในเรื่องการงานกันนะครับเนื่องจากดาวการงานเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์นั้นได้วรโคตมานวางในช่วงวันที่23มีนาจนถึงวันที่23เมษาแต่ในช่วง23มีนาจนถึง23เมษานั้นดาวพุธดันโคจรถอยหลังนะครับอยู่ในภพวินาศในช่วงวันที่27มีนาจนถึงวันที่16เมษาเพราะฉะนั้นธุรกิจอะไรที่ไม่เกี่ยวกับด้านเอกสารสัญญาสิ่งพิมพ์การประชาสัมพันธ์สามารถทำได้หมดเลยนะครับตัวดาวศุกร์เองนะครับจะดีมากๆในช่วงวันที่5นะครับจนถึงวันที่16เพราะนั้นถ้าเริ่มงานแล้วอยากได้รายได้ดีมากๆเลยรายได้ประจำจะเป็นในช่วงวันที่5จนถึงวันที่16เมษาแต่ถ้าท่านเป็นเซลล์อยากไปเริ่มงานแล้วมีค่าคอมมิชชั่นเยอะๆจะเป็นช่วงในช่วงวันที่10จนถึงวันที่17เมษาเวลา8โมงเช้าเพราะนั้นถ้านะครับท่านเป็น salary อย่างเดียวไม่มีค่าคอมมิชชั่นก็นะครับ5ถึง16ต่อรองเรื่องเงินเดือนดีที่สุดหรือจะเริ่มงานในช่วงนั้นแต่ถ้าท่านเป็นเซลล์นะครับยึด เงินเดือนไม่เยอะแต่ขอรายได้เสริมเยอะๆก็จะเป็นวันที่10จนถึงวันที่17นะครับเวลา8โมงเช้าอันนี้ก็เป็นในส่วนของเงินเดือนส่วนลักษณะงานนะครับด้วยความที่ดาวการงานมันครับดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเพราะนั้นมันจะเป็นงานที่ท่านต้องทำด้วยตัวเองเป็นงานการพูดคุยเป็นงานเจรจาเป็นงานต่างประเทศเป็นงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะครับและมันได้เกณฑ์กับดาวมฤตยูฉะนั้น อาจจะเป็นงานที่ต้องเกี่ยวกับโซเชียลอินเทอร์เน็ตหรือเครื่องจักรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับอย่างเช่นถ้าเป็นหมอก็อาจจะต้องมีเทคนิคการแพทย์มีเครื่องมืออะไรต่างๆเข้ามาลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่23เป็นต้นไปนะครับดาวเสาร์ก็อยู่ดวงเดียวโดเดนะครับและดาวอังคารนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพ วินาศซึ่งเป็นพินทุบาทแล้วสำหรับใครที่มีงานอยู่ไม่แนะนำให้ย้ายงานครับแต่ถ้าใครตกงานอยู่ช่วงนี้อาจารย์ว่ายังพอหางานได้แต่จะต้องเป็นงานต่างประเทศงานทางไกลงานทำอยู่กับบ้านงานทำ work from home ออนไลน์อะไรลักษณะนั้นแต่ไม่ควรเลือกงานที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำเพราะดาวมรณะนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านการงานส่วนการรับลูกน้องช่วงที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงวันที่13จนถึงวันที่17นะครับแล้วก็นะครับอีกช่วงหนึ่งคือวันที่ 28 29 30 ก็สามารถรับได้ครับส่วนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะครับแนะนำเป็นช่วง 27 28 29 30 พอทำได้แต่ถ้าใหญ่ๆยังไม่แนะนำเพราะอังคารมันจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศในช่วงวันที่ 23 เมษายนเป็นต้นไปอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำบุญและไม่ทราบว่าจะไปทำบุญที่ไหนอาจารย์ก็ขอแนะนำว่านะครับสามารถโอนเข้าบัญชีวัดท้ายย่านได้นะครับหรือจะโอนเข้าบัญชีนะครับ สร้างเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ได้นะครับส่วนเลขบัญชีอาจารย์ใส่ไว้ด้านบนคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมากๆเลยครับทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันนะครับเรื่องความรักนั้นปรากฏว่าดาวคนรักเป็นดาวศุกร์นะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่2ดาวศุกร์จะอยู่ในราศีกุมช่วงนั้นจะได้ใครเป็นแฟนจะมีทัศนคติอุปนิสัยเหมือนกับท่านนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีรายได้ค่อนข้างดีหาเงินเก่งเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการแต่พุธที่ถอยหลังอาจจะมีผิดใจมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ไม่ได้หนักหนาอะไรครับหลังจากนั้นวันที่2ดาวศุกร์ย้ายราศีนะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นรักที่ไม่เปิดเผยรักที่ไม่สามารถบอกใครได้อาจจะเป็นเพราะมันมีเข้ามามากกว่า1คนเช่นมีเข้ามา2คน3คน4คนเลยไม่สามารถที่จะบอกกล่าวเล่าสิบหรือเปิดตัวพาไปเช็คอินหรือลง Facebook ลง Instagram ได้อะไรลักษณะนั้นและมันก็จะถูกกับดวงด้วยคือไม่ควรจะเปิดตัวกับใครในช่วงวันที่2จนถึงวันที่27 เมษายนนะครับคนที่เข้ามาจะมีรายได้หลายทางมากๆเลยเป็นคนหาเงินง่ายได้เงินเยอะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนะครับและอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นคนที่นะครับมาจากต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรลักษณะนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ดาวความสำเร็จเป็นดาวราหูครับพออยู่กับดาวศุกร์แบบนี้ท่านก็จะมีเกณฑ์เลยครับมีเกณฑ์ได้รักใหม่ๆเข้ามาแต่เป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้อะไรลักษณะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่13ไปตัวดาวอาทิตย์เองจะโคจรย้ายมาทับตัวทำให้ท่านนั้นเนื้อหอมคูณ2คูณ3คูณ4เข้าไปแต่ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้และเสวยราชาฤกษ์ก็คือจะเป็นคนที่พึ่งพาได้จะเป็นช่วงวันที่5จนถึงวันที่16เมษายนครับหลังจากนั้น พอเลยจากวันที่ 16 เมษายนเป็นต้นไปตัวดาวศุกร์เองนะครับจะเสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างหลักการเยอะ นะครับจะเป็นคนที่หลักการเยอะบางทีปฏิบัติไม่ได้แต่ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะแต่ทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่จะเป็นคนหลักการเยอะทฤษฎีแม่นอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ในช่วงวันที่ 24 จนถึงวันที่ 29 นั้นดาวศุกร์ได้วรโคตมะนวางแต่ในช่วงดังกล่าวอังคารนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์กลัวเหลือเกินว่าท่านจะไปรักคนที่ไม่ควรรักนะครับแต่ว่าถ้าท่านไต่ตองคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วไอเนี้ยดีมากเลย the best เลยก็พอจะทำเนาได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถเปิดตัวได้เช่นอาจจะไปรักลูกสาวเจ้าของบริษัทถ้าลูกสาวเจ้าของบริษัทตอบรับด้วยนะครับมีแอบคุยกันแต่ไม่สามารถบอกให้ใครรู้ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนไล่ออกจากงานอะไรเงี้ยจะเป็นในลักษณะนั้นเพราะว่าดาวศุกร์ที่เป็นอุดนั้นมันบอกว่าคนที่เข้ามาก็ตำแหน่งใหญ่โตมิใช่น้อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นิดหนึ่งนิดนึงแต่ว่าช่วงที่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 27 นั้นดาวศุกร์ได้วรโคตมานวางก็เป็นช่วงที่ นะครับโอเคอยู่นับหนุนอยู่หลังจากนั้นดาวศุกร์ย้ายในวันที่ 27 นะครับเจอกับดาวอาทิตย์แต่ดาวศุกร์เป็นประแสดงว่าจะเจอคนต่างถิ่นต่างประเทศหรือคนที่เคยเลิกลาไปแล้วมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็เลิกกันอะไรลักษณะนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับด้วยความที่ดาวอาทิตย์นั้นกลุ่มดาวศุกร์ด้วยเพราะนั้นแน่นอนครับมันจะเป็นคนที่เป็นหน้าใหม่ไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยไปกดไลค์ไม่เคยไปกดเลิฟไม่เคยปัดขวาหามาก่อนจะเป็นอะไรที่ใหม่อยู่ในช่วงนี้และนะครับช่วงตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่ดีจนถึงวันที่ 30 เพราะนั้นวันที่ 30 อย่าไปทักหาใครอย่าไปเดทใครนะครับหลังจากวันที่ 30 ไปแล้วดาวศุกร์จะเสวยทาริตโทเลิกทำให้คนที่เข้ามานั้นจะเป็นรักที่เอาเปรียบครับหลังจากนั้นเรามาดูสำหรับคนที่ นะครับมีแฟนอยู่แล้วมุมดาวแห่งการเลิกกันไม่มีแต่จะทะเลาะกันบ่อยทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยเพราะตัวดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังอยู่ในภพวินาศและสาเหตุแห่งการทะเลาะกันก็คือจะเป็นตัวท่านนั่นแหละครับคนลัคนาราศีเมษเพราะดาวพุธโคจรถอยหลังทำให้คิดไวพูดไวนะครับ ในช่วงวันที่1ยันที่2นั้นถ้าแฟนท่านตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานครับแต่ว่าถ้ารอขายมรดกอยู่ก็มีเกณฑ์ได้รับเหมือนกันหลังจากนั้นนะครับวันที่2จนถึงวันที่27นะครับถ้าตกงานนะครับมีเกณฑ์ได้งานไหมมีเกณฑ์ได้งานครับแล้วก็มีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะครับมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศด้วยแต่ว่าต้องระวังอุบัติเหตุจากน้ำเป็นหลักนะครับสำหรับคนรักหรือแฟนของคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้และนะครับหลังจากนั้นวันที่ 27 เป็นต้นไปนะครับแฟนท่านมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะครับเพราะนั้นถ้าใครลุ้นเรื่องเบบีอยู่ก็สามารถที่จะมีได้ในช่วงเดือนนี้ครับก็อยากให้ระวังนะครับอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องน้ำเป็นหลักนะครับเพราะดาวนั้นโคจรอยู่ในภพวินาศและอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำอย่างไรฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ